สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติว TOEIC with ปริณดานะคะ ใน part ของ listening and reading ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มของ part listening กันก่อนค่ะ ใน part ของ listening นะคะ เขาจะให้เราฟังได้แค่รอบเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องตั้งใจฟังแล้วก็สติห้ามหลุดเด็ดขาดค่ะ เรานะคะสามารถสแกนคำถามก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะเปิดให้ฟังเนี่ย เราสามารถสแกนคร่าวๆก่อนว่าไอ้บทความเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ใครทำอะไร ใครพูดอะไร ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วเราสามารถอนุมานอะไรได้บ้างจากบทความที่เขาพูดไป อย่างข้อแรกนะคะ ที่เราจะมาทำ เราจะมาลองดูคำถามกันก่อนว่ามันจะเกี่ยวกับอะไร อย่างข้อแรกที่เราเจอกันก็คือ What are the men and women mainly discussion เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเนี่ยว่าไอ้บทสนทนาเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับผู้ชายและผู้หญิงที่เขากำลังพูดกัน เขาก็เลยถามว่า ข้อเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาพูดอะไรกันนะคะ พูดถึงเกี่ยวกับอะไร เรามาดูข้อแรกค่ะ A vacation A vacation คือวันหยุด A budget budget นะคะ ข้อนี้ก็คือในพูดของงบประมาณค่ะ A company policy policy ตัวนี้นะคะ มันสามารถแปลได้ว่านโยบายค่ะ company แปลว่าบริษัท เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาจะแปลได้ว่า นโยบายของบริษัท ต่อมา a conference conference คือการประชุม อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าคำถามเขาถามเกี่ยวกับว่าอะไร แต่เราลองมาสแกนข้อ 2 ดูค่ะ ว่าเขาถามอะไร ก็คือเขาถามว่า How is the women traveling อ่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้กันอีกแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปไหน เราจะต้องตั้งใจฟังค่ะว่าเขาเดินทางไปอย่างไร อันแรกคำศัพท์ง่ายมากค่ะ by plane plane คือเครื่องบินนั่นเอง ข้อ 2 ขอเปลี่ยนสี by bus bus คืออะไร bus คือรถประจำทาง ข้อ C by taxi แท็กซี่คือรถแท็กซี่ และข้อสุดท้ายก็คือ by car by car คือรถยนต์ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ฟัง เราจะมาดูข้อ 3 คำถามข้อ 3 Why aren't a man and women going together? เขาถามทำไมผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ไปด้วยกัน แสดงว่าในเรื่องเนี่ยมันจะต้องบอกเราแน่ๆว่าทำไมเขาถึงไม่ไปด้วยกัน เรามาแปลโจทย์คร่าวๆ A woman needs to arrive earlier ก็คือผู้หญิงเขาต้องการไปถึงที่ก่อนเวลานั่นเอง ต่อมา A man has to work overtime ผู้ชายเนี่ยจะต้องทำงานที่มันทำไมคะ overtime overtime เนี่ยก็คือทำงานล่วงเวลา overtime ก็คือทำงาน over ก็คือเกินอะเกินเวลาล่วงเวลานั่นเอง เกินเวลา ล่วงเวลา ต่อมา A woman dislike air travel ก็คือไม่ชอบการเดินทางทางอากาศ ต่อมาข้อ D A man has to go to a bank first ผู้ชายเขาต้องไปที่ไหนก่อน ไปที่แบงก์ก็คือธนาคาร ผู้ชายเขาต้องไปธนาคารก่อน ทีนี้เราไม่รู้ใช่ไหม พอเราสแกนได้ปุ๊บ เราก็จะต้องมาตั้งใจฟังว่าเขาพูดว่าอะไร ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยดีกว่า
Do you want to share a taxi to the airport? We can save on expenses that way, and as you know, the company is trying to cut costs.
Actually, I'm not flying. I'm going to the conference by bus. I have to leave tomorrow because it's going to take 2 days to get there.
That's right. I forgot that you were afraid of flying. Are you taking a vacation day tomorrow?
Well, I worked some overtime last week, so I just banked it instead of wasting a holiday day.
Brought to you by EnglishClub.com.
หลังจากที่เราได้ฟังกันไปแล้ว ช็อกไหมคะ เขาพูดอะไรกัน ฟังกันรู้เรื่องไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองแกะบทสนทนากันดีกว่าเนาะ มา เริ่มที่เรื่อง
Do you want to share a taxi to the airport?
แรก
We can save on expenses that way, and as you know, the company is trying to cut costs.
ข้อแรกเขาบอกว่า Do you want to share a taxi to the airport? คุณต้องการนั่งแท็กซี่ไปสนามบินไหม We can save on expenses that way. เราเนี่ยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยวิธีนี้นะ And as you know, the company is trying to cut costs. อย่างที่คุณทราบดีว่าบริษัทเนี่ยกำลังพยายามที่จะลดต้นทุนนั่นเอง ทีนี้เขาตอบว่าอะไรเลย
Actually, I'm not flying.
Actually, I'm not flying. จริงๆแล้วน่ะฉันก็ไม่ได้บิน
I'm going to the conference by bus. I have
I'm going to the conference by bus. เอ้ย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 เราคุ้นหรือเปล่า ว่าโจทย์เขาถามอะไรเรา เราสามารถตอบได้แล้วใช่ไหมว่าข้อเนี้ยคืออะไร มาดูข้อแรก ผู้ชายกับผู้หญิงเขาพูดเกี่ยวกับอะไรกัน เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปแล้วก็คือเขาพูดเกี่ยวกับถึงเรื่องการประชุม ก็คือ conference นั่นเอง ต่อมาที่เราพูดกันไปเมื่อกี้เลยก็คือ How is the woman traveling? ผู้หญิงคนนี้เขาเดินทางยังไง เมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเขาเดินทางไปโดยรถบัสหรือว่ารถประจำทางนั่นเอง อันไหนเรามาฟังกันต่อสิ เราก็จะเรามาดูในส่วนของข้อที่ 3
I have to leave tomorrow because it's going to take 2 days to get there.
I have to leave tomorrow because it's going to take 2 days to get there. พรุ่งนี้ฉันจะต้องไปเพราะว่ามันต้องใช้เวลา 2 วันกว่าจะถึงที่นั่น อ่ะ ฟังต่อ
That's right. I forgot that you were afraid of flying.
That's right. I forgot that you are afraid of flying.
Are you taking a vacation day tomorrow?
Well, I worked some overtime last week, so I just banked it instead of wasting a holiday day.
Are you taking a vacation day tomorrow?
นั่นน่ะสิ ฉันลืมไปว่าคุณเนี่ยกลัวการบิน พรุ่งนี้วันหยุดไหม
Brought to you.
แล้วเขาก็บอกว่า Well, I worked some overtime last week, so I just banked it instead of wasting a holiday. ก็คือฉันทำงานล่วงเวลาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยเก็บเงินไว้แทนที่จะเสียเวลาในวันหยุดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรารู้แหละว่าทำไมผู้ชายกับผู้หญิงเขาถึงไม่ไปด้วยกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้หญิงเขา afraid of flying ก็คือผู้หญิงเขากลัวการเดินทางโดยทางอากาศนั่นเองนะคะต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของ part reading part reading เหมือน listening เลยก็คือเราสามารถไปสแกนคำถามได้ก่อนเลยว่าเขาถามเกี่ยวกับอะไรบ้างอันนี้นะคะ เราสามารถใช้เทคนิคของ skim และสแกนเข้ามาช่วยได้นั่นเอง เพื่อเป็นการลดเวลาในการอ่านนะคะ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดเวลาในส่วนนี้ด้วยเนาะไหนเรามาดูโจทย์ข้อแรกก็คือ What is the main purpose of this memo? อะไรคือ main purpose? Main purpose ก็คือจุดประสงค์หลักของ memo นี้ ต่อมา When does the change come into effect? เมื่อไหร่ที่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะมาถึง เราสามารถดูไปที่เวลาได้เลยอ่ะข้อนี้เราสามารถทำได้เลยใช่ไหมล่ะ เราก็ไปดูกันว่าอันไหนที่มันพอจะได้บ้าง เอามาดูก่อนว่ามันมีไหนบ้าง ข้อแรก today today คือวันนี้ ข้อ B in 2 days ในอีก 2 วัน ข้อ C in 3 months ในอีก 3 เดือน หรือว่าข้อสุดท้าย on January 1st ในวันที่ 1 เดือนมกราคม เราสามารถไปสแกนได้เลยค่ะ เห็นที่เราจะเห็นนะคะ มันก็จะเป็น memorandum นะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าอันนี้นะคะ จะตอบว่าอะไร เขาบอกว่า as of January 1st ในวันที่ 1 เดือนมกราคม All new employees will be subject to a 3-month probationary period. ในวันที่ 1 เดือนมกราคม all new employee คืออะไร employee คือลูกจ้างนั่นเองนะคะ หรือว่าพนักงานใหม่ เรารวบคำไปเลยเนาะ ก็คือพนักงานใหม่ทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการทดลองงาน 3 เดือน จะต้องผ่านการทดลองงาน 3 เดือน อ้าว ในวันไหน ในวันที่ 1 เดือนอะไร มกราอ่ะ เราพอจะรู้ได้ไหม ว่าข้อนี้จะตอบอะไร ก็คือตอบข้อ D นั่นเอง ง่ายมากนะคะข้อนี้ อันไหนเรามาดูข้อนี้สิ เขาบอกว่า What is the main purpose of this memo? จุดประสงค์หลักของ memo เนี่ยคืออะไร มาค่อยๆแปล ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนเลยว่า อันนี้เขาเขียนถึง supervisor คือใคร หัวหน้างานนั่นเอง จากไหน จาก Judy นะคะ เขาเป็นใคร เขาเป็น Human Resource Manager คือผู้จัดสรรทรัพยากรบุคคล หรือว่าที่เราอาจจะเรียกว่าฝ่ายบุคคลใช่ไหม หรือที่เราเรียกย่อๆกันว่าแผนก HR นั่นแหละ ต่อมาบรรทัดต่อมา Medical holiday and flex time benefits will not apply to new staff member until the full 3 months have expired นะคะ ก็คือ ผลประโยชน์ของทางการแพทย์ก็คือพวกค่ารักษาทางการแพทย์ วันหยุดหรือว่าเวลาที่ยืดหยุ่นจะไม่สามารถ apply ให้กับ new staff member ก็คือพนักงานใหม่จนกว่าจะกี่เดือน 3 เดือน ในการหมดอายุนั่นเอง ก็คือจะแปลสั้นๆว่า ทั้งการค่ารักษาพยาบาล วันหยุด หรือว่าเวลายืดหยุ่นเนี่ย จะไม่สามารถใช้ได้ จนกว่าจะหมดเวลาทดลองงาน เป็นเวลา 3 เดือน อ่ะ เราลืมไปตรงนี้ probation period ศัพท์ของเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับช่วงเวลาทดลองงาน เขาบอกแต่ว่า After the 3 months have been completed, please contact your employee and inform them that their probationary period has ended. หลังจากที่ครบ 3 เดือนไปแล้วเนี่ย please contact your employee กรุณาติดต่อลูกจ้างใหม่ของคุณและให้ข้อมูล พวกเนี้ยเกี่ยวกับให้พวกเขาด้วย อะไรอย่างงี้ The HR department will contact you by email 2 days in advance to remind you of the date. Thank you for cooperation. แผนก HR เนี่ยก็จะ contact คุณโดยที่ไหนเอ่ย อีเมล ในเวลา 2 วัน เพื่ออะไร Remind of the date ก็คือ เตือนให้คุณทราบในวันที่นั้นเอง ก็ thank you for your cooperation ก็คือขอบคุณสำหรับความร่วมมือ ทีนี้เราพอจะ command ได้ไหมว่าอันเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไร ข้อ A To inform all employee of a new expiration date. ข้อ B To put staff member on probation. ข้อ C To introduce the HR department. ข้อ D To inform supervisor of a change in policy. อ่ะ policy คำนี้เราเจอกันอีกแล้ว policy แปลว่าอะไรนะ แปลว่านโยบาย นโยบาย A change a change ก็คือการเปลี่ยนแปลงของนโยบายก็คือให้ข้อมูล ก็คือแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ข้อนี้พอจะคลับคล้ายคลับคลาไหมนะ อ่ะ ข้อ 4 To introduce the HR department ใช่ไหมคะ จากที่อ่านมา ถ้าไม่ใช่เราตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝ่าย HR ไม่ได้เป็น introduce นะคะ แต่ว่าเขาเป็นฝ่ายที่แจ้งข้อมูลเรามา เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่เลย ต้องตัดทิ้ง ต่อมาข้อ B to put staff members on probation ก็คืออะไรเอ่ย ให้พนักงานทดลองงาน ใช่ไหมคะ พนักงานทุกคนจะต้องทดลองงาน ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะเขาพูดแค่พนักงานใหม่ เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง ต่อมาข้อ A to inform all employees of a new expiration date เพื่อแจ้งให้พนักงานทุกคนทราบวันหมดอายุใหม่ ข้อนี้ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ main purpose ของข้อนี้ก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝ่าย HR เนี่ย เขาได้มาบอกว่า หัวหน้างานเนี่ย จะต้องบอกลูกจ้างใหม่ของตัวเองว่า จะมีการทดลองงาน ในเวลา 3 เดือน ในช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ย เขาจะไม่ได้รับทั้งค่ารักษาพยาบาล วันหยุด แล้วก็ การยืดหยุ่นเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบข้อ G นะคะ การเปลี่ยนแปลงนโยบายที่จะขึ้นในวันที่ 1 นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการติว TOEIC ในเรื่องของ Part Listening แล้วก็ Part Reading นั่นเองค่ะ